ครับผมสวัสดีครับเคลอบอะไหล่รถยนต์นะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยากจะมารีวิวนะครับสินค้าในระบบ Engine Parts หรือว่าในระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นตัวของ SERINA นะครับผมตัว Linear นะครับก็คือปลอกสูบนี่เองนะครับก็ อยากจะให้เห็นงานของ ชัดๆนะครับก่อนที่ลูกค้าเนี่ยทำการสั่งซื้อแล้วก็ จะได้มีความมั่นใจ ที่สั่งสินค้ากับทางบริษัทของเรานะครับก็คือจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็นำเข้าจากทาง บริษัทแน่นอนครับผมก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปลอกสูบนะครับเป็นตัว ใช้กับตัวเกียร์นะครับ Jumbo K สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตัว J2 นะครับ นี่นะครับผมงานใกล้ๆนะครับเนื้อเหล็กละเอียดมากนะครับผม ก็ในระบบเครื่องยนต์เนี่ยทางร้านของเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสินค้าเนี่ยเราก็จะมีรับประกันให้ สามถึงหก เดือนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับรีวิวกันนะครับสวัสดีครับ